ได้เป็นแต่แซ่บบ่ อย่าพี่น้อง
แยกเป็นปลาครับ
มื้อนี้มีแนวกินหลากหลายค่ะ มื้อนี้แต่ผู้บ่าวมาอัน <coughs> มาขนสังกะสีซอย บ่าวเหลียหน่อยค่ะ ขอเสียงบ่าวเหลียน้อยหน่อยเร็ว
พี่พี่ อุ้ยบอกเรื่องเบาอันว่าคือจังอันเพราะว่าสำหน่อยเนาะ
บาดบ่เคยพอกันติ
เออ
มื้อนี้ข่อยเอาอ้ายอันข่อยมาซอย
เออ
บ่มีค่าแรงให้เราดอกค่ะมื้อนี้เลี้ยงอัน มื้อนี้สิเลี้ยงซอยจุกับปลาเผา
เลี้ยงปลาเผา ปลาเผาแต่ว่าปลาดำดำพี่น้องเผาดำครับทางแม่
เดี๋ยวบ่ดำจังไดมันออกจากถ้ำมาเนาะ
เออ
มันออกจากถ้ำมันอันหมอลำบ่อยมาเนาะ
เป็น
โธ่กิ้งเดียวออกจากถ้ำมาเลยเนาะ
เป็นยังไงครับว่าลำบ่อยก็จังอันเผาดำเหมือนกันแต่คือจังไก่อบเฟียงนี่ดำปีปีอยู่
เอา มันบ่ดำจังไดป่ามันออกมาจากถ้ำมันก็เลยต้องสีของมันต้องธรรมชาติจังซี่ค่ะพี่น้อง มาแม่อ้ายมาพริกให้ข่อยมาแม่ พุ่นนี่ผู้ปิ้งให้กินพร้อมนี้เด้อนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ไม่
ใส่เสน่ห์แพรวๆให้มันเป็นประโยชน์ก็
สร้างกุกมาจากกันกรุงเทพพุ่นนี่พี่น้องกุกมาจากกรุงเทพสดๆเลยนี่
กูก็จะให้
บินมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยบินมาเมื่อคืนนี่นี่
เตี้ย
อืม
นี่เราขอกินด้วย ไหนไหนดูสิ โบจะเสียบแท้วะ
มันได้ชุก มันได้ชุกมันได้ชุก
อันนี้อันข่อยข้าไปอันเอาข้วยลงกินน้ำมาซื้อมาเลยอันนั้นมันได้ใหม่อุ้ยทางนี้เป็นตาเสียบแต่อ้าย
อืมนี่ พอดีพอดี อืม นี่
เขาเกียร์เสียบพี่น้องมั้งไง
มันตั้งจังนี้ มันตั้งจังสีนี่นี่
ฮะ เตี้ย
วิธีเผาปลามันตั้งจังสี
เตี้ย
แมน
แสดงว่าเป็นน้ำผู้เฮ็ดตาสันว่า
แมนเป็นน้ำผู้พริก ผู้พริกงามกว่าสีงาม
เตี้ย
แมน
เออเลือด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 เผาปลานิ่นมือพี่น้องมื้อนี้ ว่าเสียบไก่หูไปเผาปลาสามมาลำบ่อย
อีอัน
อีใดอีใด
อีอันกับเขาเอียนดำตะเป็ดนี่อีดำตะเป็ด
อีดำตับเป็ดแมน
อืม
อืมอีใดอีนั่นอีใดนั่น
อันนี้อีอัน อีอันก็อีเขียวปากแวง
อีเขียว
อีเขียวปากแวง
อ้ายอีเขียวปากแว่งข่อยเอามากินแล้ว
นี่ครับอีดำตะเป็ด
แต่อีดำตับเป็ดเด้อข่อยกิ้งออกมาจากในถ้ำข่อยฮู้จักแล้วบานนี้เจ้า
<laughs>
เจ้ามีถ้ำอยู่ในอันที่ใต้สาเจ้า ข่อยข่อยข่อยอักไปโดนแล้วเด้น่ะข่อยโทษกิ้งบาทเดียวโอ้ยบ่อนออกมาได้บาทนี้เจ้าของสาไปเที่ยวส้นบุรีบาทแล้ว
อืม นี่ แล้วก็มาป่าเสียสองตัว
ก็คือหน้าป่าเสียสังตัวนะเจ้าบ่ได้ก็บ่ได้
อีเขียวปากแวงกับเสียกับอีดับตะเป็ด
ง่าเนี่ยมีพยานนะข่อย
พี่น้อง
ข่อยบอกแล้วว่าอืมฝากปลาไว้กับโจร
เดี๋ยวไปเลยเออ
ไปเบิดรอดบรุ่นมาเจ้าไปไปอีกเด้อไอเด้อไปอีกเด้อ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอันเดี๋ยวสิไปอันระยองบัดสิไประยองอืม
ฮะ เออบรุ่นไปอีกบานบาทที่นี่ห้าตัวบ่เด้อเด้อ
เตี้ยหมด
เออมาดิขนาดส้นบุรียังสองตัวเด้
พ่อไปเลย อ่า
บาทนี้คันไประยองบาทนี้ห้าตัวบ่เด้บาทนี้
หาตัว อืม
อีเหลือเหลืออีใดเนี่ยบาทอีเขานอกหน้า
เนี่ยแล้วก็
อีใดอีกเอาเอาห้าตัว
เตี้ย
เอาห้าตัว
แล้วก็อีเขียวอีเขียวปากแวงไปแล้วเนาะนี่เนาะ
ไปแล้ว นี่อีใดอีก
โอ้ยพอจำชื่อไว้นะหลายปันเนาะ
ซื้อหลายผลครับพี่น้องอันแล้วว่าตั้งตั้งซื้อไว้เบิดสุโตปลาเดี๋ยวนี้
อืม หลง แมนปลาพันก็ตัวซื้อพันก็ซื้อแล้วมันก็หลงตัวคนไหม
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว หาตัวเดี๋ยวคอยสิไปคอยสิไปจดซื้อแล้วไป
เออ
คอยสิไปจดซื้อไว้ว่าเสียวอีใดอีใดออกมาจากถ้ำ
แต่ว่าเสร็จแล้วอีเขียวปากแวงนี่พี่น้องเอ้ย ตัวตัวเพิ่นมักๆคักๆอีเขียวปากแวงนี่เสร็จแล้วเลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
นี่อีเขียวปากแวง นี่อีดำตับเป็ดนี่นี่
เดี๋ยวเตี้ย
นี่อีดำตับเป็ดพี่น้อง
เดี๋ยวแต่สิอีใดมื้อนี้ข่อยเอามาปิ้งแล้ว
อีดำตับเป็ด
<laughs> อ้ายมากินน้ำตุข่อยเด้อ พี่มากินพี่ปลาเผาตำบักฮวงอยู่พี่ละ